สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PKRU Talk นะคะ รายการที่จะทอล์กทุกเรื่องภายในรั้ว PKRU ค่ะ เราจะหยิบประเด็นดังๆ ประเด็นไฮไลท์ ประเด็นเด็ดๆ ภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเรานะคะ มาเผยแพร่แล้วก็มาเจาะลึกในประเด็นต่างๆ ให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ทางช่อง YouTube ของมหาวิทยาลัย PKRU Channel นะคะ คอนเซปต์ของรายการของเราก็คือจะหยิบประเด็นดัง ประเด็นไฮไลท์ ประเด็นเด็ดๆ ประเด็นปังๆนะคะ ซึ่ง EP แรกของเราต้องเริ่มด้วยประเด็นนี้เท่านั้นค่ะ ทีมนี้เท่านั้นทีมเดอะหอยค่ะ ที่เขาไปชนะการประกวดรางวัล Best of the Best ระดับประเทศนะคะ จากโครงการออมสินยุวพักประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางทีมงานอาจารย์ ตัวแทนอาจารย์ที่ปรึกษาและน้องๆนักศึกษาที่เป็นตัวแทนของทีมนี้นะคะ ได้มาอยู่กับเราในที่นี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอให้ทุกคนแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ เริ่มจากใครดีเอ่ย
อาจารย์
อาจารย์ท่านแรกเลยแล้วกันค่ะ
ครับผมประเสริฐจริยะลือพงศ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาคกรรมศาสตร์นะครับ ค่ะ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ อาจารย์รัฐค่ะ อาจารย์รุ่งรัตน์ทองสกุลจากสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายภูมิศักดิ์อินตา ชื่อน้องภูมิครับ เป็นนักศึกษาจากสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์เหมือนกันครับ
ส่งมาด้านหลังนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับดนุสรณ์เต็งรังครับ ไกด์ครับ จากนิเทศศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ วิภาวดีชีตีค่ะ เทคโนอาหารอินดี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกฤษณากรยำจรครับ จากสาขาศิลปะและการออกแบบครับ
เรียกว่านี่คือเป็นกลุ่มสาขาหลักๆ ที่ดำเนินงานทีมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปขอย้อนกลับไปนิดนึงที่มาจุดเริ่มต้นของการฟอร์มทีมเดอะหอยนะคะ เรามีเส้นทางที่มาการทำงานของทีมนี้ยังไงบ้างคะ
จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มจากเดิมเนี่ยเรามีโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปีที่แล้วคือปี 2565 นะคะ แล้วพอปีนี้เราก็รู้ว่าเราน่าจะต้องดำเนินงานต่อของปี 2566 เราก็กำลังหาโจทย์ว่าเราจะเลือกโจทย์ไหนพื้นที่ไหนในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าเรื่องการท่องเที่ยว จนกระทั่งขณะที่กำลังหาโจทย์ ชุมชน ก็ร้องขอว่าที่ชุมชนบางจันนะคะอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเนี่ยตำบลหล่อยุงเนี่ยนะคะมีหอยพงหรือว่าหอยกระพงเนี่ยเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เรามีปัญหาจากชุมชนละที่ต้องการให้เราไปสานต่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือการแปรรูปหอยพงหรือหอยกระพงแล้วก็สอดรับกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น
ค่ะ
ปี 2566 ที่เราได้ทำมาตั้งแต่ปี 2565 ก็มาสานต่อโครงการนี้ค่ะ
อืม เขาเป็นพื้นที่ที่มีหอยพงขึ้นเยอะมากเลยเหรอคะ
เยอะมากค่ะ
ใช่
เป็นหอยพงธรรมชาติที่มีอยู่
ค่ะ ใน
เยอะ
อืม
ชุมชน
มากแล้วก็ ปัญหาของเขาก็คือในลักษณะของ ตัวหอยพงเนี่ย
ค่ะ
ขายไม่ได้นะแล้วก็ราคาถูกอีกอย่างหนึ่งพอแกะออกมาถึงเนี่ยอายุการเก็บรักษามันก็แป๊บเดียวก็
ค่ะ
มันก็เน่าเสียถ้าขายไม่ได้
อืม
ก็เลยเป็นโจทย์ที่เราเอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จากหอยพงขึ้นมาครับ
ปกติชาวบ้านเดิมทีแล้วชาวบ้านเขานำไปจำหน่ายหรือว่าขายกันยังไงอะคะ
เขาขายกันในหมู่บ้านค่ะใช่ไหมคะภูมิ
ขายในบ้านฮะ
ใช่
ภูมิลงพื้นที่ภูมิเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ก็หลังจากที่ลงพื้นที่นะครับชาวบ้านก็บอกว่าหอยนะครับมันเก็บไว้ได้ไม่นานเก็บไว้ได้คืนเดียวก็ตัวก็ฝ่อแล้วก็รีบกินไม่อร่อยแล้วแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเก็บไว้ได้ไม่นานนี่แหละครับก็เลยขายแบบส่งไกลๆไม่ได้ก็เลยขายได้แต่ในพื้นที่เท่านั้น
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ครั้นจะขายทุกวันทุกวันคนกินมันก็เบื่อใช่ไหมล่ะครับพี่เกด
ค่ะ อืมแล้วเราก็เลยเห็นปัญหากันตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเรายังไงกันต่อคะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเริ่มต้นก็คือจะมีบางศาสตร์ที่ลงอย่างเช่นภาษาไทย
อืม
นิเทศแล้วก็ศิลปะและการออกแบบเราก็
อืม
ออกเรือลงเรือพร้อมกับชาวประมงเพื่อไปหาหอยพงว่าเขามีกระบวนการมีวิธีการหาอย่างไรเราก็เห็นภูมิปัญญาตั้งแต่เขาไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆนะคะในการดำลงไป
ค่ะ
น้ำลึกนะคะดำลงไปแล้วก็เอาหอยพงขึ้นมาอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของเขาที่เขามีเทคนิควิธีการมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วก็ได้หอยพงมาแล้วก็ผ่านกระบวนการล้างแล้วก็แกะซึ่งการแกะหอยพงออกมาเนี่ยแล้วก็ใส่ในกระป๋องเนี่ยหนึ่งกระป๋องเขาจะขายได้กี่บาทนะคะภูมิ
อืม อืม ค่ะ
ขายอยู่กิโลกรัมละ5 บาทครับ
กิโลกรัมละ
ใช่
50หรือ 60 กิโลกรัมละ
ประมาณนั้นครับ แต่กระป๋อง
5-60 บาทแต่กระป๋องที่เขาแกะแล้วค่ะค่า
อืม
จะอยู่ที่
แกะเนี่ยได้ 5 บาท
5 บาท
ทีนี้เมื่อชุมชนบอกว่าต้องแปรรูป
ค่ะ
เมื่อต้องแปรรูปสิ่งที่เราคิดเลยค่ะว่าลำพังเราสามศาสตร์เนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ก็เลยมาประสานงานทางอาจารย์ตู้ว่าชุมชนต้องการแบบนี้
อืม อ่าฮะ
ทางผู้ไซน์เทคโนโลยีอาหารเนี่ย
ค่ะ
จะดีไซน์อะไรต่อไหมอาจารย์ตู้บอกโอเคน่าสนใจเพื่อจะไปช่วยชุมชนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่คือที่มาที่ไปค่ะ
อื อยากให้ทุกคนช่วยเล่ากันนิดนึงว่าในแต่ละขั้นตอนกระบวนการทุกคนได้มีส่วนร่วมสาขาได้มีส่วนร่วมกันยังไงกันบ้างค่ะ
คือในกระบวนการที่ได้รับโจทย์มาในเรื่องของการแปรรูปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ลักษณะของหอยพงคือหอยอ่ะ <coughs> จริงๆแล้วเป็นตัววัตถุดิบของมันเองเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอาหารที่ถ้าเอามาประกอบอาหารแล้วมันรสชาติมันค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ ตามศาสตร์ของ หลักการในเรื่องของการแปรรูปอาหารเนี่ยก็คือ เราจะต้องทำให้หนึ่ง สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน สองรสชาติต้องอร่อย ในเรื่องของคุณค่าโภชนาการเราก็ต้องคำนึงถึงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเอามา ประยุกต์ในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยเป็นหอยพงสามรสนะ
อืม
ตัวที่2ก็คือตัวข้าวเกรียบหอยพง
ค่ะ
ซึ่งข้าวเกรียบหอยพงเนี่ย นอกจากตัวหอยพงที่มันเป็นตัวชูในเรื่องของรสชาติแล้วก็มีการเสริมในเรื่องของฟักทองไป เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเนาะ
อ่าฮะ
ส่วนตัวที่3เนี่ยที่เราทำก็คือเราเอาตัวเปลือกหอย ปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านเวลา เขานำหอยพงมา แกะแล้วก็เอาเนื้อของมันมากินเนี่ยเปลือกเขาก็ทิ้งนะ
อ
ทิ้งลงทะเลืบ้างทิ้งตามบ้านบ้างซึ่งการย่อยสลายมันค่อนข้างนานเนาะแล้วก็กลายเป็นขยะนะเราก็เอามาทำเป็นเปลือกหอยบดนะ
ม ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไปใช้ในการปรับปรุงดินนะแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุให้กับดินได้ด้วย
อืม ค่ะ
ตัวนี้จริงๆแล้วทางออมสินเขาก็ทึ่งนะครับเพราะเราใช้หลักการของ Zero Waste ก็คือทุกอย่างเนี่ยเราใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ประโยชน์ได้หมดเลยนะ
อืม
และปัจจุบันเนี่ย ทางกลุ่ม อนุรักษ์ประมงพื้นบ้านบ้านบางจันเนี่ยเขาก็เอาเปลือกหอยพงเนี่ยไปใส่ต้นไม้ของเขาด้วยนะแล้วก็ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างดีนะ
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นคำที่ออกมาจากชาวบ้านเลยตัวนี้ก็จะเป็นหลักๆที่ทาง อาจารย์และก็นักศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีอาหาร
ค่ะ
เป็น ผู้ร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ
แล้วน้องๆนักศึกษาด้านหลังอะคะสาขาเทคโนโลยีอาหารเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ช่วยอะไรบ้างเอ่ยในโปรเจกต์นี้
แล้วก็หลังจากที่เพื่อนได้เอาหอยมาค่ะตอนแรกล็อตแรกที่ว่าเพื่อนเอาหอยมาค่ะเพื่อนก็ได้เล่าว่าหอยเนี่ยมันเก็บได้แค่วันเดียว
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แช่น้ำทะเลอะค่ะมันจะเก็บได้แค่วันเดียวแล้วก็มันจะเหมือนที่เพื่อนบอกค่ะหอยมันจะฝ่อเร็วมาก
ค่ะ อือฮึ
แล้วพอเหมือนมาคุยกับอาจารย์นะคะเราก็ได้ทำการคิดว่าถ้าเราจะแปรรูปหอยพงเนี่ยเราจะแปลเป็นอะไรได้บ้างที่ชาวบ้านสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรออุปกรณ์จากทางเราอะค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นพวกหอยสามรสแล้วก็ข้าวเกรียบหอยพงค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
ขั้นตอนในการ ปรับปรุงสูตรวิธีการปรับปรุงสูตรเราก็มีส่วนร่วมในการทำตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็ได้คิดประมาณสามสูตรค่ะแต่สุดท้ายก็เอาสูตรใหม่สูตรที่สี่ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วในหลักการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะมีเรื่องของการทดสอบชิมนะซึ่งเป็นการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคนะ
อ่าฮะ อืม เราทดสอบกันยังไงล่ะคะ
ใช้ผู้ทดสอบชิมที่เรามีการเทรนมาแล้วแล้วก็ให้ชิมดูความชอบโดยรวมของตัวผลิตภัณฑ์นะ
อืมอืม
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านโภชนาการนะเพื่อที่ให้รู้ว่าตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ย มันมี คุณค่าทางโภชนาการเท่าไหร่ด้วยนะ
อื มค่ะแล้วไปในส่วนของภาษาไทยทางสาขาภาษาไทยมีส่วนร่วมยังไงกับโปรเจกต์ในครั้งนี้บ้างคะ
ในส่วนของภาษาไทยต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ดูแลเป็นผู้บริการเนาะให้บริการผู้ประสานงานให้บริการ
เป็นผู้ประสาน
อืม
เป็นผู้นำเสนอ
อืม
ใช่ฮะ
เป็นผู้ใช้ศาสตร์นะในเรื่องของภาษาไทยเนี่ย
ใช้ศาสตร์ของภาษาไทย
ในการร่วมขับเคลื่อนกับทีมงาน
อืม
อีกทั้ง 3-4 ศาสตร์ที่เราร่วมด้วยช่วยกันค่ะภูมิทำอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
ก็นอกจากจะเป็นผู้นำเสนอนะครับหลังก็จะมีเป็นการเวลามีทีมมีการประชุมนะครับศาสตร์ภาษาไทยผมแล้วก็เพื่อนน่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นผู้จดบันทึกการประชุมเพื่อแบบว่าเอามติเหล่านั้นนะครับไปวางแผนต่อว่าจะทำอะไรต่อไปแล้วก็เอาตัวแผนที่วางครับไปลงมือทำโดยที่คุยกับเพื่อนอีกศาสตร์ที่เหลือครับแล้วก็มีหน้าที่นำเสนอ
อืม อ่าฮะ อืมอืม อ่าอืม
ก็ได้ความรู้จากศาสตร์ภาษาไทยเต็มๆเลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำ point
อ่า
เรื่องการนำเสนอการจัดลำดับในการนำเสนอทั้งในส่วนของ
ค่ะค่ะ
point และก็ส่วนของ VTR นะคะ
อ่า ก็เป็นทีมหลังบ้านที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะอืมข้างหลังล่ะคะข้างหลังสาขา
ค่ะ ค่ะ
นิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์ช่วยอะไรบ้างเอ่ย
ก็หลักๆนะครับในศาสตร์ของนิเทศเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะ เน้นไปที่ตัวแพ็กเกจเป็นใหญ่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น VTR ต่างๆครับที่จะโปรโมท
อืม
ให้ตัวหอยพงตัวนี้ครับถูกยกระดับขึ้นในอีกระดับหนึ่ง
อ่า
จนทำให้กลายเป็นสื่อตัวใหม่ตัวหนึ่งขึ้นมาได้เลยครับของชุมชน
อื มก็ช่วยในการผลิตสื่อเผยแพร่สื่อเห็นมีคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้มีคลิปวิดีโอที่แบบไปถ่ายลงพื้นที่ตรงนั้นก็คือผลงานเราด้วยใช่ไหมคะอ่าอืมอ่ะต่อไปค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ของผมในส่วนของศิลปกรรมและการออกแบบนะครับก็ออกแบบพวก หอยกระพงนะครับซึ่งตัวหอยกระพงเนี่ยเหมือนตัวหอยแมงภู่ใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
ลักษณะคล้ายๆครับคล้ายๆ
คล้ายๆ
ใช่ครับคล้าย
แต่ตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่า
ๆครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็ ของผมเนี่ยได้รับโจทย์ที่ยากมากครับผมจะออกแบบยังไงให้หอยกระพงเนี่ยไม่เหมือนหอยแมงภู่
อืม
อืม
อ๋อเราออกแบบยังไงไม่ให้มันเหมือนอ่ะ
ก็ เปลี่ยนจากสีแล้วก็ขนาดครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมอันนี้ก็คือเอาไว้เวลาทำ present ทำ
ตัวทำตัว
ค่ะ
present ด้วยแพ็กเกจตัวแพ็กเกจของตัวผลิตภัณฑ์ด้วย
อ่า
ก็จะเป็นหอยที่วาด
ครับ
อ่
อ่าอ่า
ขึ้นมา
าค่ะ
ค่ะเป็นเปลือกหอยที่วาดขึ้นมาเพื่อเห็นว่ามันเสมือนจริง
อืม อืมอืมหลังจากที่เราได้ร่วมกระบวนการการทำแล้วค่ะหลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องไปเข้าประกวดใช่ไหมคะคืออยากให้เล่าความรู้สึกในวันประกวดนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างตั้งแต่แบบรอบแรกเป็นยังไงกันบ้างคะ
อะไรอย่างเงี้ย
กว่าที่
รอบแรกเราคัดเลือกกันในมหาวิทยาลัยนะ
ครับ
อ่า
คะรอบแรกจะมีอยู่5ทีมเพราะว่าโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นเนี่ยทางธนาคารออมสินให้เป็นโครงการใหญ่
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยเนี่ย1โครงการ
ค่ะ
และในโครงการใหญ่ก็จะมีโครงการย่อย
อ่า
5 โครงการ เดอะหอยของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการย่อยซึ่งจะมีการคัดเลือก
อืม
The Best จากมหาวิทยาลัยเพื่อส่งไปยังระดับประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
และจากระดับประเทศเนี่ยก็คัดเลือกให้เหลือ60 ทีม
ครับ
นะคะเริ่มต้นที่60 ทีม
60ทีมก่อนครับ
จากทั้งหมด
ค่ ค่ะ
345 คัดให้เหลือ 60 จาก
345 ทีม
ค่ะ
60 ให้เหลือ 30 จาก 30 ให้เหลือ
อ่า
12 ทีนี้ของเราเนี่ยก็ติด1ใน 12 ที่ต้องไปคัดเลือกต่อ
อือหือ
นะคะทีนี้ของเราเนี่ย ในการแบ่งประเภท ของผลิตภัณฑ์หรือการท่องเที่ยวก็ตามเขาก็จะมีหลายๆหมวด เช่นหมวดใช้ดี หมวดสวยดี กินดี รักดี มีทั้งหมด
ค่ะ
6 หมวด ของเราเนี่ยอยู่ในหมวดกินดี เพราะว่าของเราเนี่ย
อืม
กินดี
เน้นที่อาหาร
ตัวผลิตภัณฑ์อาหาร
ก็คือตัวสามรสตัวข้าวเกรียบ
ฮะ
แต่ว่าจุดเด่นของเราเหมือนที่อาจารย์ตู้บอกอะค่ะว่าเรามีเปลือกหอยพงที่ค่อนข้างว้าว
ค่ะ อืม
เพราะเราสามารถใช้ทุกสิ่งอย่างของหอยพงเนี่ยที่ได้มาจากทะเลเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า แล้วมันเกิดผล ของเราเนี่ยเริ่มต้นจากต้นน้ำต้นน้ำแปลว่าเราไม่มีอะไรมาก่อนเลย ทุกอย่างเริ่มต้นจาก0แล้วไป1 แล้วเราสามารถเดินไปจนกระทั่งเกือบถึง10เนาะถ้า10เนี่ยเรามองว่าคือการขอรับรองมาตรฐาน
อืม อืม
แต่ด้วยลักษณะของโรงเรือน ตัวอาคารเนี่ยอาจจะยังไม่
ค่ะ
เขายังไม่ได้
พร้อมเพราะเราเพิ่งเริ่ม
ฮะ
อ่า
ต้นนะคะดังนั้นตอนนี้เรายังไม่ถึงดังนั้นตอนที่ไปเนี่ยหลังจากที่เราผ่านการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเราค่อนข้างกังวล
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะไปต่อถึง the best of the best ได้แต่เราเข้าไปแค่1ใน12เนี่ยเราก็ปลื้มแล้วใช่
อืม
ก็ตอนนั้นก็คือปลื้มแบบ
ไหมคะภูมิ ปลื้มมากแล้วเพราะเราก็สุดแล้วจาก1ใน12จาก345ใช่
ครับผม
อือฮึ
ไหมคะแล้วเราว่าเรายังไม่ได้อย.เรายังไม่ได้รับรองมาตรฐาน แต่เรามีกระบวนการที่เรามั่นใจว่าเราแข็งแรง
ค่ะ
แล้วเราพยายามหาทุกจุดที่เราคิดว่าเรายังไม่ปังยังมีรูรั่วเนี่ย
อืม
ว่าทำอย่างไรให้เราสามารถปิดรูรั่วแล้วสามารถนำทีมของเราเนี่ยไปคว้าชัยได้ ดังนั้นจึงไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของสามรสข้าวเกรียบหรือว่า ปุ๋ยปรับสภาพดินนะคะ แต่ว่าอยู่ที่กระบวนการทำงานที่ทางคณะกรรมการเห็นว่าเราสามารถบูรณาการทั้ง 3-4 ศาสตร์ของเราเนี่ย
อืม
มันได้อย่างลงตัว
อืม
อีกฝ่ายไม่ถนัด อีกศาสตร์ไม่ถนัดแต่อีกศาสตร์นึงมาเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็คือกลายเป็นจุดเด่นของเรา
อือฮึวันที่เข้าชิงอะค่ะ
นำ
ค่ะ
เห็นมี ถ่ายทอดสดใช่ไหมไลฟ์สด
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง
บรรยากาศตอนนั้นคือ
<laughs>
ถ้าดูจากหน้ากล้องอ่ะบรรยากาศจะดูสนุกสนานมาก
อือฮะ
แต่ว่าด้วยผู้นำเสนอทุกคนทุกกลุ่มทุกทีมที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือใจเต้นตึกตักกันทุกคนเพราะว่าเขาอะบอกว่าจะสุ่มแบบสุ่มทุกประเภทแล้วมันจะไม่มีใครรู้ก่อนเลยว่าใครจะได้ขึ้นก่อน
อ่า
นำเสนอก่อน
ขึ้นหลัง
อ๋อ
ค่ะ
ทุกคนจะตื่นเต้นกันหมดเลยและหลังจากนั้นก็คือแบบพอได้รู้ว่าเป็นทีมตัวเองก็คือแบบ แย่แล้ว
อืม
กดดันแต่ว่าก็มั่นใจว่าเพราะว่าซ้อมมาอย่างดีเลยฮะ
อืมเห็นมีก่อนขึ้นเวทีเปิดตัวด้วยร้องเพลงใช่ไหมคะเป็นเพลง
ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรเอ่ย
ก็เป็นเพลงตันหยงครับ
อ๋อเหรอจะให้สักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวอ่ะให้
จริงๆแล้วเพลงตันหยงเนี่ยเป็นเพลงพื้นถิ่นของภาคใต้ของกลุ่มมุสลิมหรือว่ากลุ่มชาวเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วบังเอิญว่าชุมชนบางจันเนี่ยเขามีการร้องเพลงแล้วก็เต้น
อืม
รองเงงหรือว่าโดยใช้เพลงตันหยงอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังคือชาวบ้านกันร้องทั่วๆไป
อ๋อ
ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อต่างๆ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็นำจุดเด่นตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
มาแต่งเป็นเพลงตันหยงเพื่อเปิดตัว
อ่า
เนื่องจากต้องมีกิมมิคเปิดตัวใช้เวลา1นาที
ค่ะ อ่ะ
ครับผม
โดยมีท่าประกอบด้วยใช่ไหมซ
โอ้มีท่าประกอบด้วย
ึ่งทีมงานก็จะทำท่าประกอบค่ะเดี๋ยว
อ่าได้ค่ะอ่ะฟังกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ไปค่ะ
ตันยงตันยงยงไรละนองยงดอกกายี มาตามาตาและของดี เดอะหอยทีมนี้เชิญชวนชม ชิมชอบแชร์โชมิใช่อีโมให้เสียอารมณ์ เดอะหอยทีมนี้เชิญชวนชม ผิดเพลินรื่นรมสมอุรา จากหอยพงตัวจิตใครครวญพินิจเพื่อเพิ่มมูลค่า พร้อมแล้วเชิญทานทัศนา หอยพงพังงา
เย้
จิ๋วแจ๋วจุก
จิ๋วแจ๋วจุกจุก
จุก
โอ้โห
ครับผม
อะไรนะจิ๋ว
อันนี้จิ๋วฮะจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋วแจ๋ว
แจ๋ว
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 จุก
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 โอ้โห
ครับผม
เรียกว่าเป็นท่าปิดตัวไฮไลท์ต้องมีจิ๋วแจ๋วจุกๆนะคะ
ใช่ ครับ
พอหลังจากที่ได้รับรางวัลแล้วอะเป็นยังไงกันบ้างคะคิดไหมคิดว่าแบบ
ครับผม
มันจะเป็นของเราหรอมันจะเป็นทีมเราหรอ
ก็
เห็นเบื้องหลังแบบว่าแต่ละคนแบบว่าเฮ้กรี๊ดกราดกันมาก
ไม่ได้เฮอย่างเดียวนะคะน้ำตาร่วงกันเป็นแถวๆต้องบอกว่า
ครับผม
มันคาดไม่ถึงนะจันตู้ค่ะ
คือ ใช่ มันคาดไม่ถึงเหมือนกันกระบวนการทำงานของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราวางหลักการในเรื่องของ จากที่เราดูจากในเรื่องของออมสินเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย ว่า ในการที่เราจะทำให้โครงการออมสินเนี่ยมันประสบความสำเร็จเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเนาะ คือเขา มองในลักษณะ ทั้งภาพรวมนี่เยอะมากของออมสินเนี่ย ตั้งแต่ในเรื่องของกระบวนการนะกระบวนการที่เราลงไปทำ ตั้งแต่ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะในลักษณะที่ของพวกเรานี่เป็นกินดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ การนำเสนอ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาจะต้องดู แล้วเขามองข้ามไปถึงในเรื่องของความยั่งยืนของชุมชนด้วยนะ
อืม
จริงๆแล้ววันนั้นมีท่านนายกอบต.ไปด้วย
อ่า
ซึ่งก็เป็นการ
อ๋อ
ใช่
การันตีว่าของเราเนี่ยแม้เราจะหลุดออกมาจากชุมชนบางจันหมายความว่าโครงการเราปิดละแต่
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนยังไปต่อได้
อ
ชุมชนไปต่อได้
แน่นอน
า
เพราะว่าท่านนายกไปแล้วท่านนายกก็
นะ ใช่
อืม
ไปคุยกับทางออมสิน
อืมเหมือนเป็นการ
นะคะอันนี้ก็คือผู้นำเข้มแข็งชาวบ้านเข้มแข็งนะคะ
อืม
ฮะ
คือพอหลังจากที่เราเสร็จโปรเจกต์ตัวเนี้ยค่ะเราก็ยังมีการติดต่อเรื่อยๆกับชุมชนอยู่ใช่ไหมคะ
ติดต่ออยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ
เขา
ครับครับ
มีเสียงสะท้อนอะไรมาถึงเรา
คือเพิ่งไป
ใช่ฮะ
อือฮึ
เพิ่งลงชุมชนค่ะ
ท่านลุงรัฐเพิ่งลงไป
อาเป็นไงบ้างคะ
เพราะว่า เรานำสติกเกอร์เนาะแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะคะไปมอบให้
ค่ะ
ไปให้เขา
เขาอีกชุดหนึ่งเพราะว่าเราอยากเห็นเขาเดินต่อจริงๆแล้วเขาก็มีต้นทุนแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็
อืม ค่ะ
ใช่
ขายได้แล้วก็ขายดี
อืม
มีทั้ง pre-order อะไรเรียบร้อยนะคะขายดีระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
เราก็เพิ่งลงไปสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
หล่อยูงเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย10 ตำบลขณะนี้เนี่ยเป็น
เอ่อ
the best ไปแล้ว1ตำบล1 หมู่บ้าน1 หมู่บ้านมีทั้งหมด10
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ค่ะ
เหลืออีกเก้า
เรียบร้อยไปแล้ว 1 เลข 9รออยู่นะครับอาจารย์อีก9 หมู่บ้านเนี่ยรออยู่แล้วก็หมู่บ้านนี้หมู่บ้านบางจันเนี่ยค่ะก็จะเป็นโมเดลสำหรับอีก9
อ๋อ อ๋อ รอ รออยู่ ค่ะ
ใช่
หมู่บ้าน
เขาจะใช้เป็น
อืมอืม
นะคะ
โมเดลให้กับหมู่บ้านอื่น
คือสิ่งที่เราเห็นก็คือชุมชนเนี่ยเขาปลื้มกับความเป็นราชภัฏแล้วก็ปลื้มกับทีมงานพวกเรามากเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานด้วยกายแต่เราใช้ใจ
อืม
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยคือเสมือนครอบครัวเลยค่ะเราไปอยู่กับเขาเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราทำให้เขาด้วยใจเราไม่ได้หวังเพื่อรางวัลนะตอนนั้นแต่เราอยากให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งมันเดินไปตามเป้าที่เราวางไว้เขาเนี่ยร้องไห้ยิ่งกว่าเราอีกตอนประกาศผลนะอาจารย์ตุ๊กเขาร้องไห้หนักมากค่ะคือเราเนี่ยน้ำตาคลอแล้ว
อืม
ใช่ครับ
เช็ดกันไม่ทันแต่ว่าชุมชนเนี่ยร้องหนักเลยค่ะด้วยความปลื้มอะค่ะ
ชุมชนคือร้องครับ
อืมดีใจดีใจกับชุมชนด้วยนะคะที่แบบ
ค่ะ
ใช่ครับ
เราได้เป็นมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบบไปร่วม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พัฒนากับเขาอะเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วอะสุดท้ายแล้วอยากจะให้ทุกคน บอกเล่านิดนึงค่ะว่าแบบการมาร่วมงานโปรเจกต์ครั้งเนี้ยแต่ละคนคือได้อะไรกันบ้างได้ประสบการณ์ได้อะไรดีๆจากการร่วมงานโปรเจกต์ครั้งนี้บ้างที่ได้ร่วมบูรณาการกันหลายสาขาอะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับผมเองนะครับก็ จริงๆต้องบอกได้ว่าหลักๆต้องได้ประสบการณ์ก่อนนะครับจากรั้ว
อืม
มหาลัยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยชุมชนเพื่อต่อยอดนะครับแล้วก็จริงๆมันก็ทำให้รู้หลากหลาย
อืม อืม
อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานข้ามศาสตร์
ค่ะ
เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อภาษาไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
หรือเทคโนโลยีการอาหารก็จะอีกแบบหนึ่งศิลปะก็จะอีกแบบหนึ่งแต่เราสามารถรวมตัวกันได้นี่คือประสบการณ์ที่หาได้ยากจากด้านนอกแน่นอนครับ
ค่ะ อืมค่ะอ่ะต่อไปค่ะด้านหลังสาวสวย
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่า
<laughs> ต้องเรียกคนสวย อากาศ
มีประสบการณ์ค่ะได้ทำงานกับคนใหญ่ๆคนโตอะค่ะเหมือนลงไปทำงานกับตำบลนะคะก็
ตัวท็อปในตัวท็อป
อ่าฮะ
ไม่คิดว่าจะได้ประสบการณ์แบบนี้อีกแล้วค่ะ
อืมค่ะอ่ะต่อไปครับ
ก็ส่วนของผมนะครับก็ได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านครับ
อืม
ครับผม แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับครับผม
ความสุขเนาะอืมโอเคต่อไปค่ะ
ครับ
ก็ส่วนตัวผมนะครับนอกจากที่พี่ไกด์ได้พูดไปแล้วนะครับว่าได้ประสบการณ์ดีๆ
อืม
แล้วก็จากพี่ที่พูดไปแล้วว่าได้ช่วยพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ผมอะนอกจากจะได้สองอย่างนั้นก็คือจะได้มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนหลายสาขาเพราะว่า
อืม
ในตอนแรกที่รวมทีมกันนะครับก็ยังไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่ก็ยังเกรงๆแต่พอเริ่มทำงานไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้ไส้รู้พุงกันแล้วก็สนิทกันแบบ ว่าพูดอะไรก็รู้กันหมดทั้งวงเลย
เหมือนเจอกันมานาน
ใช่ครับเจอลงพื้นที่สองครั้งเหมือนสนิทกันมาทั้งชีวิตแน่นั้นแหละครับ
อืม
ก็ได้มิตรภาพดีๆจากการทำงานครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ อ่าค่ะอ่ะอาจารย์รุ่งรัตน์ค่ะ
การทำงานของเรานะคะเราขับเคลื่อนมากระทั่งถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ซึ่งเกินคาด
อืม อืม
เรามีการถอดบทเรียน นะคะเรามีการประชุมทั้งนักศึกษาและอาจารย์เพื่อบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาได้ประสบการณ์อะไรบ้างและเราเจอปัญหาอะไรบ้างและเราแก้ปัญหานั้นอย่างไรเพื่อให้นักศึกษาได้รู้ว่าไม่ใช่จบโครงการแล้วทุกอย่างจบแต่นักศึกษาสามารถนำสิ่งที่ได้ค่ะไปปรับใช้ในการทำงานหรือในการฝึกงานของนักศึกษาเนี่ยต่อไปดังนั้นการทำงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่รอยยิ้มจะมีแต่เสียงหัวเราะและที่สำคัญก็คือเราไม่ได้มีแค่นี้เรามีทีมงานนักศึกษาอีกหลายคนที่ไม่ได้มาในวันนี้แล้วก็มีทีมงานอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ
ค่ะ
อาจารย์แพรอาจารย์การ์ตูนอาจารย์ปอยนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยทำงานกันเต็มที่และที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือเรามีชุมชน
อืม อืม
ที่เข้มแข็งแล้วรอแล้วก็เชื่อเราให้เราเข้าไปช่วยเหลือดูแลเขาแล้วเขาก็คาดหวังว่าเรากับเขาเนี่ยยังคงมีมิตรภาพที่ดี
อืม
ต่อกัน
อืม
นะคะต้องขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ประเสริฐค่ะ
ครับก็สำหรับผมเนี่ยคือมันเป็น เรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันเพราะว่าจากศาสตร์สี่ศาสตร์ที่มารวมตัวกันเนี่ย คืออาจารย์เนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะอาจารย์เนี่ยยังเรารู้จักกันยังคุยพบปะสังสรรค์กัน แต่นักศึกษา มันมาอยู่ด้วยกันไม่กี่วันเนี่ยเหมือนรู้จักกันเป็นปี ฮะ คืออาจจะเคมีตรงกันด้วยนะแล้วก็ ทุกคนน่าจะเปิดใจค่อนข้างกว้างนะในการที่จะทำงานให้มันบรรลุจุดประสงค์นะ
ค่ะ อืม
ทีมเดอะหอยของเราเนี่ยเราโชคดีตรงที่ว่าเราได้ทีมงานที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจกันเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยต้องทำอะไรเนาะเรามีการปิด จุดบอดของแต่ละจุดเนี่ยซึ่งใครที่จะสนับสนุนตรงส่วนนั้นได้เนี่ยเราก็ช่วยกัน
อืม
สำหรับภารกิจของทีมเดอะหอยในครั้งนี้มันก็เป็นในเรื่องของ การบริการวิชาการซึ่งมันตรงกับพันธกิจ
อ่าฮะ
ของมหาลัยราชภัฏ
ใช่
อยู่แล้วที่เราจะต้องทำตรงจุดนี้
ค่ะ
แล้วก็คิดว่า ถึงแม้ว่าเราได้ Best of the Best ของโครงการนี้แล้ว ต่อไปก็อาจจะมีโครงการอื่นที่เราจะต้องดำเนินการให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ต่อไปครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการแล้วก็เป็นกิจกรรมเป็นทีมที่ได้มาบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาตัวนักศึกษาเองที่ได้นำเอาองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมตัวนี้หรือว่าทางอาจารย์เองที่มีองค์ความรู้ที่ดีๆเด่นๆที่ พร้อมจะเผยแพร่ให้กับชุมชนนะคะก็สามารถเอามาบูรณาการร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานดีๆของทีมเดอะหอยนะคะคาดว่าน่าจะมีอีกหลายๆโปรเจกต์ภายใต้ทีมที่ดำเนินงานขึ้นมาแน่นอนค่ะแล้วทราบมาว่าต่อไปจะมีการ รับมอบรางวัลใช่ไหมคะมี
มอบโล่ค่ะรับ
โล่รางวัล
มอบโล่
โล่
ฮะ
รางวัลที่ทางออมสินสำนักงานใหญ่จะลงมามอบให้กับเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับลงมามอบให้ที่มหาลัยราชภัฏภูเก็ตเลย
ก็ อ๋อที่มหาลัยเลยโอ
ครับผม
ใช่ครับ
เคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรับรองเดี๋ยวเราจะมีข่าวการมอบรางวัลจากสำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินมาให้ทุกคนได้ทราบอีกเช่นกันค่ะซึ่งหลังจากวันนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคน อยากรู้เรื่องราวอะไรข่าวสารอะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ เรามีช่องทางการติดต่อข่าวสารรับรู้ข่าวสารให้ทุกคนได้เกาะติดความเคลื่อนไหวแล้วก็ข่าวสารของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นออมสินใหญ่เหมือนกัน
Facebook ของมหาวิทยาลัย PKRU Page ค่ะ Line Official ของมหาวิทยาลัย @PKRU นะคะเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย www.pkru.
ac.th ค่ะ IG นะคะ Instagram ของมหาวิทยาลัยค่ะ PKRU Official และล่าสุดช่องทางล่าสุดซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือ TikTok นะคะ ก็อาจจะเห็นทีมนี้มาร่วมเต้น TikTok ใน TikTok ของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกัน จิ๋วเจ้าจุกๆ ต้องมาแล้วนะคะใน TikTok นะคะ ก็ TikTok ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราก็ PKRU Official เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่องทางนี้นะคะ YouTube ของมหาวิทยาลัย PKRU Channel ค่ะสำหรับ EP ต่อไป EP ที่ 2 จะเป็นรายการอะไร ใครที่จะมาเป็นแขกรับเชิญนั่งตรงนี้นะคะ ประเด็นอะไรที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆ ดังๆ ของมหาวิทยาลัย และอย่าลืมติดตามกันใน EP ที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็กับทีมเดอะหอยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยงกันย
ะ
งยงไรละนองยงดอกสนเล ชุมชนบางตันของดีเพกะลุยกะเอจังอูแผ่น ธรรมชาติร่มรื่นสดชื่นรื่นรมมิชัยปดเพชร อาหารการกินจัดว่าเด็ด ผัดเผ็ดต้มยำลำอูรา ของเด่นของดีบางตัน